ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศในการเดินทางไปยังภูผาม่านนะครับ หรือ The Rock Viewpoint ครับนี่ครับบรรยากาศเส้นทางขึ้นเขาจากแยกทางแบ่งทางไปหลักซาวหรือถ้ำกองลอครับนี่ครับบรรยากาศในการขึ้นภูเขาครับจะมีรถบรรทุกส่วนใหญ่ครับในการเดินทางมาจากตัวเมืองท่าแขกหรือเวียงจันทร์ครับนี่ครับบรรยากาศในการเดินทางครับ
สายฟองน้องขายบ้านอายเมืองน้องเลียบตามฝั่งคองพี่น้องสองฝั่งลาวไทยมีสายพัวพันผูกพันกันมาแต่ใดห่วมจิตห่วมใจเลื่อมใสดังจันทร์คู่ฟ้าเคยเมืองน้องขายไพ่หาดสายฟองแต่งงานกินดองเคียงสองสมสู่อยู่หาบุญศีลกินทานผูกพันบ่ได้ห่างลาไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวและน้ำหากันให้มันอันความสัมพันธ์เท่านั้นมันยืนซื่นซ้ำอย่าให้มนมองใจอายใจน้องสองกามอย่าให้มีหอยด่างดำศีลธรรมขอจงกุ้มคอสายฟองน้องขายดังใจดวงเดียวหากันแน่นเหนียวกลมเกลียวสายพี่สายน้องแม่ของทลาบ่มากีดกันเฮาสองน้ำใจสองฝั่งพี่น้องสายฟองน้องขายก้าวไป หากันให้มัน อันความสัมพันธ์ เท่านั้นมันยืนซื่นซ้ำอย่าให้มนมองใจอายใจน้องสองกามอย่าให้มีหอยด่างดำศีลธรรมขอจงกุ้มคอ สายฟองน้องขายดังใจดวงเดียว หากันแน่นเหนียวกลมเกลียวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสองน้ำใจสองฝั่งพี่น้อง สายฟองน้องขายก้าว ไป หากันให้มัน อันความสัมพันธ์ เท่านั้นมันยืนซื่นซ้ำ
ดอนไซสตูดิโอคืออีกหนึ่งผู้สร้างสรรค์ผลงานวงการเพลงลาวที่จะมาคอยมอบตอบสนองให้แก่มิตรที่ฮักแฟนเพลงแฟนหมอลำสนใจเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ที่ช่อง YouTube ดอนไซสตูดิโอและอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ
สายฟองน้องขายดังใจดวงเดียว หากันแน่นเหนียวกลมเกลียวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสองน้ำใจสองฝั่งพี่น้อง สายฟองน้องขายก้าว ไป
ก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางจากแยกทางแบ่งทางไปถ้ำกองลอหรือหลัก ยี่สิบ หรือหลักซาวที่คนสปปลาวเรียกกันครับทางไปเวียดนามนั่นเองครับด่านน้ำพร้าวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับก็ เป็นการเดินทางอีก รูปแบบหนึ่งครับที่ บรรยากาศข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าเขียวชอุ่ม บนภูเขาครับ ก็อยู่ห่างจากแยกทางแบ่ง ขึ้น The Rock Viewpoint หรือภูผาม่านครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับนี่ครับ ก็ตรงนี้ที่ด้านหน้าที่เราเห็นนี่ครับ เป็นที่พักของ The Rock Viewpoint ครับ หรือภูผาม่านครับ เป็นห้องแคปซูลครับ เราก็จะแวะเช็คอินพักที่ The Rock Viewpoint หรือ The Rock Road ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ